เวลาเราทั้งหลายทุกคนติดตามพระเจ้านะครับ เราเคยเจอทางตันไหมครับ มีใครกำลังเจอทางตันของชีวิตในเวลานี้บ้าง ถ้าเราเจอทางตันเราจะต้องทำอย่างไรครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ ผมอรรถสิทธิ์ ชำนาญเอื้อ ศิษยาภิบาลคริสตจักรกระแสพรพระรามห้าจังหวัดนนทบุรี ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life รายการที่จะทำให้เราทั้งหลายเติบโตบนพื้นฐานแห่งพระวจนะของพระเจ้า และมีชีวิตที่เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นทุกวันครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้มาจากพระธรรมโยชูวาบทที่สาม ตั้งแต่ข้อที่เก้าจนถึงข้อที่สิบเจ็ด ในหัวข้อที่ชื่อว่าพระเจ้าผู้ฝ่าทางตัน
โยชูวาบทที่สาม ข้อเก้าถึงสิบเจ็ด
และโยชูวากล่าวว่า ด้วยเหตุนี้พวกท่านจะได้ทราบว่า พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ประทับอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลาย และพระองค์จะทรงขับไล่คนคานาอัน คนฮิตไทต์ คนฮีไวต์ คนเปริสซี คนเกอร์กาชี คนอาโมไรต์ และคนเยบูสให้พ้นหน้าท่านทั้งหลายอย่างแน่นอน นี่แน่ หีบพันธสัญญาขององค์เจ้านายแห่งสากลพิภพจะผ่านไปข้างหน้าท่าน ลงไปในแม่น้ำจอร์แดน ดังนั้นตอนนี้จงเลือกคนสิบสองคนออกจากเผ่าอิสราเอลเผ่าละคน และเมื่อฝ่าเท้าของปุโรหิตผู้หามหีบของพระยาเวห์องค์เจ้านายแห่งสากลพิภพ จะลงไปยืนอยู่ในแม่น้ำจอร์แดน น้ำในจอร์แดนจะแยกออก คือน้ำที่ไหลมาจากข้างบนจะตั้งขึ้นเป็นกองเดียว ดังนั้นเมื่อประชาชนยกจากเต็นท์ของพวกเขา เพื่อจะข้ามแม่น้ำจอร์แดน และพวกปุโรหิตหามหีบพันธสัญญาไปข้างหน้าประชาชน แม่น้ำจอร์แดนนั้นขึ้นท่วมฝั่งทั้งสายตลอดฤดูเกี่ยวข้าว เมื่อคนหามหีบมาถึงจอร์แดน และเท้าของปุโรหิตผู้หามหีบจุ่มลงที่ริมน้ำแล้ว น้ำที่ไหลมาจากข้างบนก็หยุด และตั้งสูงขึ้นเป็นกองเดียวไกลออกไปถึงเมืองอาดัม ซึ่งเป็นเมืองอยู่ข้างๆเมืองสาเรธาน และน้ำที่ไหลลงสู่ทะเลแห่งอาราบา คือทะเลตายนั้นก็ขาดจากกันอย่างสิ้นเชิง แล้วประชาชนก็ข้ามไปที่ฝั่งตรงข้ามเมืองเยริโค และปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ยืนมั่นอยู่บนดินแห้งกลางแม่น้ำจอร์แดน คนอิสราเอลทั้งหมดก็เดินข้ามไปบนดินแห้ง จนทั้งชนชาติข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปหมด
ในพระธรรมโยชูวาบทที่สามตอนนี้นะครับ โยชูวาพาคนอิสราเอลมาถึงริมแม่น้ำจอร์แดน เบื้องหน้าคือดินแดนแห่งพันธสัญญา แต่ว่ามีแม่น้ำจอร์แดนขวางกั้นอยู่ พระเจ้าตรัสว่าให้ปุโรหิตหามหีบพันธสัญญาเดินเหยียบลงไปที่ริมฝั่งน้ำ เชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ทั้งโยชูวาเองและคนอิสราเอลทั้งหมดเนี่ยก็ต่างตื่นเต้นแต่ตื่นเต้นกันคนละแบบนะครับ สำหรับโยชูวาเนี่ยก็ถือว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเคยเห็นนะครับผ่านประสบการณ์การข้าม ทะเลแดงมาแล้ว คนอิสราเอลเคยได้ยินมาครับเขาเคยได้ยินเฉยๆว่าพระเจ้าเนี่ยพาบรรพบุรุษของเขาเนี่ย ฝ่าทะเลแดงมาแล้วแต่ต่อไปนี้จะเป็นประสบการณ์ที่พวกเขาจะเจอกับตัวเองนะครับโยชูวาเนี่ย คนอิสราเอลก็เหมือนเรานะครับเคยได้ยินว่าพระเจ้าเนี่ยเคยช่วยคนนู้นคนนี้ให้ผ่านทางตันให้ผ่านเหตุร้ายมาได้ เราทั้งหลายก็ใช้ประสบการณ์ความเชื่อและคำพยานเหล่านี้มาหนุนใจตัวเราเอง ว่าพระเจ้าจะสามารถช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตการณ์และทางตันของชีวิตได้ เราจะเรียนรู้สามคุณลักษณะของพระเจ้านะครับเมื่อชีวิตของเราพบกับทางตันครับคุณลักษณะแรกที่เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้จักกับพระเจ้าคือเราจะรู้จักว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อในข้อที่สิบนะครับพระคัมภีร์บอกว่าและโยชูวากล่าวว่าโดยเหตุนี้พวกท่านจะได้ทราบว่าพระเจ้าผู้ทรงพระชนประทับอยู่ท่ามกลาง ท่านทั้งหลายและพระองค์จะทรงขับไล่คนคานาอันคนฮิตไทคนฮีไวต์คนเปเรซีคนเกอร์กาชีคนอาโมไลต์และคนเยบูส ให้พ้นหน้าท่านทั้งหลายอย่างแน่นอน ในขณะที่คนอิสราเอล ยืนอยู่ต่อหน้า แม่น้ำจอร์แดนนะครับที่ขวางกั้นพวกเขาอยู่ พระเจ้าบอกว่าให้ละสายตาออกจากแม่น้ำจอร์แดนและมองข้ามช็อตไปที่เป้าหมายคือมองไปที่เมืองเยริโคยังแผ่นดินคานาอัน เวลาเรามองไปที่เป้าหมายนะครับเราจะมีความหวังและมีกำลังใจแต่ถ้าชีวิตของเราไปโฟกัสอยู่กับอุปสรรคปัญหามากนะครับบางทีก็ทำให้เราขาดความเชื่อและเกิดความท้อถอยได้ โยชูวาเตือนประชาชนนะครับว่า พระเจ้าจะเป็นผู้ปราบนะครับชนชาติทั้งหลายนะครับชนชาติทั้งหลายที่กล่าวมาก่อนหน้านี้เป็น สิ่งที่พวกเขาจะต้องเจอ นะครับ พระเจ้าบอกว่ามองข้ามช็อตแม่น้ำจอร์แดนไปได้แล้วนะครับเพราะว่าพระเจ้าเคยพาพวกบรรพบุรุษของเขา ฝ่าทะเลแดงมาแล้วอย่างไรพระเจ้าองค์นี้จะเป็นผู้ที่พาพวกเขาก้าวข้ามอุปสรรคที่กำลังเจออยู่ข้างหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อผู้ทรงช่วยบรรพบุรุษของเขา ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์เรื่องใหญ่ๆมาแล้วอย่างไรพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้เหมือน เดิมวานนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่จะช่วยเราให้ผ่านพ้นจากวิกฤตการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเราจำได้ว่าพระเจ้าช่วยเราในอดีตอย่างไรสิ่งนี้จะสามารถทำให้เราเกิดความกล้าหาญในการที่เราจะก้าวเดินไปในอนาคตครับ คุณลักษณะอย่างที่สองที่เราจะเรียนรู้จากพระเจ้าในช่วงเวลาที่เราเผชิญกับทางตันก็คือเราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงมี แบบแผนพระองค์ทรงมีแผนการและลำดับขั้นตอนครับ ในข้อที่สิบเอ็ดและข้อที่สิบสามบอกว่านี่แน่หีบพันธสัญญาของ องค์เจ้านายแห่งสากลพิภพจะผ่านไปข้างหน้าท่าน ลงไปในแม่น้ำจอร์แดนและเมื่อฝ่าเท้าของปุโรหิตผู้หามหีบของพระยาเวห์องค์เจ้านายแห่งสากลพิภพ จะลงไปยืนอยู่ในแม่น้ำจอร์แดนน้ำในจอร์แดนจะแยกออกคือน้ำที่ไหลจากข้างบนจะตั้งขึ้นเป็นกองเดียวพระเจ้ามีแบบแผนที่ชัดเจนนะครับพระเจ้าสั่งให้ปุโรหิตนั้น เดินนำหน้าไปก่อนและให้ เหยียบลงไปในน้ำนะครับ พระเจ้าสั่งกับคนอิสราเอลว่าเมื่อหีบพันธสัญญาไปอยู่ตรงไหนก็ให้เดินตามไปตรงนั้น ห้ามล้ำหน้าเด็ดขาดนะครับห้ามเดินแซงพระเจ้า เราจะเห็นการอัศจรรย์เมื่อเราทำตามการทรงนำและตามขั้นตอนของพระเจ้า การเดินตามความเชื่อไม่ใช่การที่เราเดินลุยๆไปโดยที่ไม่ได้ติดตามพระเจ้าแต่คือการเดินติดตามพระเจ้าด้วยการเชื่อฟังนะครับ และประการสุดท้ายเมื่อชีวิตของเราพบกับทางตันเราจะรู้จักคุณลักษณะของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า นักสร้างหนทางครับในพระคัมภีร์พูดต่อในข้อที่สิบห้าและสิบหกบอกว่าแม่น้ำจอร์แดนนั้นขึ้นท่วมฝั่งทั้งสายตลอดฤดูเกี่ยวข้าวเมื่อคนหามหีบมาถึงจอร์แดนและเท้าของปุโรหิตผู้หามหีบจุ่มลงที่ริมน้ำแล้วน้ำที่ไหล มาจากข้างบนก็หยุดและตั้งขึ้นสูงเป็นกองไกลออกไปถึงเมืองอาดัมซึ่งเป็นเมืองอยู่ข้างๆเมืองสาเลทาน และน้ำที่ไหลลงสู่ทะเลแห่งอาราบาคือทะเลตายนั้นก็ขาดจากกันอย่างสิ้นเชิงแล้วประชาชนก็ข้ามไปที่ฝั่งตรงข้ามเมืองเยริโค พระเจ้าทรงไม่ทำให้น้ำแห้งก่อนนะครับแต่พระเจ้าทรงให้ปุโรหิตเหยียบน้ำก่อน นี่คือหัวใจของความเชื่อที่แท้จริงนะครับก็คือเราต้องลงมือทำก่อนก่อนที่การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อชีวิตของเราพบกับทางตัน พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงทำให้ทางตันกลายเป็นหนทางนะครับ เราพบว่าเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นการอัศจรรย์นะครับเมื่อฝ่าเท้าของปุโรหิตเหยียบเข้าไปที่น้ำสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือน้ำหยุดไหลครับปกติน้ำจะต้องไหลจากข้างบนลงข้างล่างใช่ไหมครับจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้แต่ปรากฏว่าน้ำเนี่ย นะครับหยุดไหลนะครับทำให้เท้าของปุโรหิตนั้นกลายเป็นที่แห้ง หลังจากนั้นปุโรหิตนะครับจึงหามหีบพันธสัญญามายืนอยู่ที่กลางแม่น้ำซึ่งเป็นที่แห้ง คนอิสราเอลก็เลยยกนะครับ กองคาราวานนั้นข้ามแม่น้ำไป จุดที่ปุโรหิตยืนหามหีบพันธสัญญานั้นพวกเขายืนอยู่ระหว่าง กำแพงน้ำกับประชาชน และเมื่อประชาชนเดินข้ามแม่น้ำแห้งไปได้แล้วนั้น นะครับหลังจากนั้น ปุโรหิตจึงเดิน ตามหลังไปเป็นภาพของการปกป้องของพระเจ้าที่มีต่อประชากรของพระองค์ครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าชีวิตของเราแต่ละคนนั้น เหมือนกับคนอิสราเอลเหมือนกันนะครับ เราแต่ละคนล้วนแล้วแต่มีแม่น้ำจอร์แดนเป็นอุปสรรคส่วนตัวของเรา การดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าประสบการณ์ที่เรารู้จักกับพระเจ้าความสัตย์ซื่อของพระองค์แบบแผนของพระองค์และความเชื่อในการติดตามพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในขณะที่เรา มีชีวิต เผชิญอยู่ในทางตันขอพระเจ้าทรงนำให้เรารู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นเพื่อที่เราจะสามารถก้าวข้ามแม่น้ำจอร์แดนในชีวิตของเราได้ครับขอเราร่วมใจอธิษฐาน พระบิดาคุณพ่อที่รักยิ่ง อุปสรรคข้างหน้าขอมอบไว้กับพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อเป็นพระเจ้าผู้ทรงทำทางตันให้เป็นหนทางพระเจ้าผู้ทรงเปิดทางให้ชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนเสมอ ลูกอธิษฐานขอวางใจในพระองค์และขอมอบหนทางข้างหน้าไว้ในการก้าวย่างไว้ในการทรงนำที่มาจากพระองค์ขอสติปัญญาขอความวางใจและตาในฝ่ายวิญญาณจะเกิดขึ้นในหมู่เราทั้งหลายฝากเราทุกคนในการเสริมสร้างผ่านพระวจนะ ที่มาจากพระองค์ด้วยกันนี้อธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน คำถามใคร่ครวญสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับแม่น้ำจอร์แดนในชีวิตของท่านคืออะไรครับ และจากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ได้หนุนใจท่านในการเผชิญกับอุปสรรคที่อยู่เบื้องหน้าของท่านอย่างไร ช่วยพิมพ์คำตอบของท่านลงไปในช่องคอมเมนต์ด้านล่างขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มายัง YouTube Facebook และเพจของ CGN THai นะครับถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรต่อชีวิตของท่านท่านสามารถเป็นพรได้มากยิ่งขึ้นโดยการอธิษฐานเผื่อ CGN THai และถวายทรัพย์เข้ามาได้ครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THai ขอบคุณครับ